รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มหัศจรรย์ความงดงาม ธรรมชาติให้เราไว้ พืชพันธุ์สมุนไพร เก็บเอามาใช้ มีคุณค่ามากมาย สุขภาพแข็งแรง ธรรมชาติสร้างมา เก็บรักษาเอาไว้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุนไพรน่ารู้กับดิฉันแพรวปาริดาหงกระจ่างค่ะ วันนี้นะคะเราจะชวนคุณผู้ชมมาดูต้นไม้ใบหญ้าที่มีค่าเกินคาดคิด แต่สามารถพิชิตโรคได้จริงๆค่ะ ตั้งแต่วิทยาศาสตร์ยังไม่ได้รับการรับรองด้วยซ้ำไป แต่เมื่อนำเอาวิทยาการสมัยใหม่นะคะ มาตรวจสอบก็ค้นพบว่าภูมิปัญญาทางด้านสมุนไพรของเรานั้นสามารถใช้ได้จริงๆด้วยค่ะ อย่างเช่นสมุนไพรในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเถาวัลย์เปรียงนั่นเองค่ะ
ต้นเถาวัลย์เปรียงจัดเป็นไม้เถาเลื้อยขนาดใหญ่ สามารถเลื้อยไปได้ไกลถึง ยี่สิบ เมตร มีกิ่งเหนียวและทนทาน เถาแก่มีเนื้อไม้แข็ง เปลือกเถาเรียบและเหนียว เป็นสีน้ำตาลเข้มอมสีดำหรือแดง เถาใหญ่มักจะบิด เนื้อไม้สีออกน้ำตาลอ่อนๆ มีวงเป็นสีน้ำตาลไหม้ ตามกิ่งอ่อนและยอดอ่อน มีขนสีน้ำตาลปกคลุม ใบเป็นใบประกอบแบบขนนก ออกเรียงสลับกัน มีใบย่อย สี่ถึงแปด ใบ ลักษณะของใบย่อยเป็นรูปรี ปลายใบเป็นรูปหอก โคนใบมน ขอบใบเรียบ หลังใบเรียบเป็นมันสีเขียวเข้ม ท้องใบเรียบ ออกดอกเป็นช่อตามซอกใบและปลายยอด ช่อดอกเป็นสีขาวห้อยลง ดอกเป็นสีขาวอมสีม่วงอ่อน ผลเป็นฝักแบน โดยมีฝักและปลายฝักมน ฝักเมื่อแก่เป็นสีน้ำตาลอ่อน ภายในฝักมีเมล็ดประมาณ หนึ่งถึงสี่ เมล็ด
เถาวัลย์เปรียงจะเปรี้ยงปร้างขนาดไหนนะคะ ต้องไปสอบถามจากผู้รู้ค่ะ ผู้ที่อุทิศทั้งชีวิตเพื่อเผยแพร่สมุนไพรไทย เภสัชกรหญิง ดรสุภาพรปิติพร หรือว่าอาจารย์ต้อมของเราค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ต้อมคะ เรานำเอาส่วนใดของเถาวัลย์เปรียงมาใช้ประโยชน์บ้างคะอาจารย์ต้อม
คือใช้เถาของเขาเลยค่ะ
ค่ะ คือลักษณะที่เห็นตรงนี้เลยนั่นเหรอคะ
ค่ะ
อันนี้คือจะเป็นลักษณะของตัวใบที่
บ ใบค่ะ คือเขาเป็นเถาที่เลื้อยขึ้นต้นไม้ใหญ่นะคะ
เลื้อยไป อ๋อ
จะพบใน อ่าเรียกว่าที่ราบภาคกลาง เพราะว่าเขาต้องการแสงแดดเยอะนะคะ
อืม
อ่าจะพบแถวๆภาคกลางภาคอีสานนี่เป็นส่วนใหญ่ค่ะ
ค่ะ แล้วสรรพคุณที่โดดเด่นเลยของเถาวัลย์เปรียงคืออะไรคะ
ค่ะเถาวัลย์เปรียงเนี่ยมีสรรพคุณที่โดดเด่นก็คือเอ่อบำรุงเส้นบำรุงเอ็นนะคะหรือหรือที่เรียกว่าแก้ปวดแก้เมื่อยนะคะ
อื ม ว้าว
ในสมัยก่อนเนี่ย เอ่อทุกบ้านที่ เอ่อเรียกว่าคนคนสมัยก่อนเนี่ยจะมียายาแก้ปวดเมื่อยอยู่นะคะเถาวัลย์เปรียงหรือว่าเครือตาปาอีสานเรียกเครือตาปาเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืม
จะเป็นตัวที่เขาไปตัดแล้วเขาก็จะมาคั่วไฟไว้ เข้าใจว่าการคั่วไฟคือการลดความชื้นเพื่อไม่ให้เป็นเชื้อรานะคะ
ค่ะ อ๋อ
ก็จะต้มกินกันเป็นประจำนะคะ แล้วก็ ทำไร่ไถนามาเสร็จเนี่ยก็จะกินเถาวัลย์เปรียงนะคะ
อืม
ผู้ชายก็จะใช้อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกต่อมลูกหมากโต
ค่ะ
มีอาการปัสสาวะขัดนะคะ
อือฮึ
ผู้หญิงที่ที่เรียกว่าเยี่ยวหยัด เยี่ยวหยัดก็คือ เรียกว่าเป็นพวก ยู ที ไอ ก็คือ ติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะจริงๆแล้วผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ
มีโอกาสเกิดขึ้นได้มากกว่าผู้ชายนะคะ
อืม
ก็จะ ต้มเถาวัลย์เปรียงดื่มนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงวัยทองเนี่ย
ค่ะ
ก็จะนิยมให้ต้มเถาวัลย์เปรียงดื่ม คนเป็นสิวเป็นฝ้าเนี่ยหน้าก็จะสวยขึ้น
ว้าว
อาอาจจะเป็นเพราะว่าเถาวัลย์เปรียงเนี่ยเป็นพืชตระกูลถั่วนะคะ จะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนก็ได้นะคะ
ค่ะ อืม
ที่ทำให้ผู้หญิงฝ้าจาง
อือฮึ
แล้วก็มีสรรพคุณอีกอันนึงนะคะ ก็คือเรื่องของการเพิ่มภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
ที่คนอีสาน หรือว่าคนไทยโบราณจะบอกน้ำเหลืองเสีย
อือฮึ
ถ้าน้ำเหลืองเสียจะถ่ายน้ำเหลืองเนี่ยก็ต้องเถาวัลย์เปรียงนะคะ
ค่ะ
ตอนหลังก็มีการค้นพบ ฤทธิ์ของเถาวัลย์เปรียงก็คือเพิ่มภูมิคุ้มกันนะคะ
อือฮึ
ปัจจุบันนี้นะคะฤทธิ์ บำรุงเส้นบำรุงเอ็นนะคะ ก็มีการศึกษาในเรื่องของการต้านการอักเสบนะคะ แล้วก็มีการทดลองในคนนะคะ
ค่ะ
ที่ทดลองในคนได้เนี่ย ก็เนื่องจากว่ามีการทดทดสอบพิษที่เรียกว่าพิษเรื้อรัง
อืม
นะคะ พิษเรื้อรังเนี่ย ทำให้เถาวัลย์เปรียงปัจจุบันเนี่ย เป็นอาหารได้ เขาว่าเป็นอาหารคือสามารถที่จะขึ้นทะเบียนเป็นอาหาร
ค่ะ อือฮึ
ก็คือกินได้ทุกวันกินได้เป็นประจำ
อ้อ
เนื่องจากว่าความเป็นพิษน้อย
ใช้ส่วนของเถาวัลย์ที่บอกนั่นเหรอคะ
ใช้ของเถาค่ะทำในรูปแบบของชา
อ๋อ
ค่ะ จากการที่มีความเป็นพิษน้อยนะคะ
ค่ะ
แล้วในเรื่องของการที่อนุญาตให้เป็นยาแผนโบราณ แล้วก็เป็นยาที่อยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติเนี่ย เนื่องจากว่ามีการศึกษาในคนนะคะ
อือฮึ
เปรียบเทียบกับยาแผนปัจจุบันคือแนโพเซนกับ ตัวของไดโคฟีแนกซึ่งเป็นยาแก้ปวดแผนปัจจุบัน
ค่ะ อา
แต่ยาแก้ปวดหรือว่าแก้อักเสบแผนปัจจุบันเนี่ยนะคะ พวกนี้เนี่ยจะมีฤทธิ์ในการ อ่า ทำลายไตกับทำลายกระเพาะ
อื
นะคะ
ม
ซึ่งก็มีผลข้างเคียง
ค่ะ
อ่า เถาวัลย์เปรียงเนี่ยมีฤทธิ์เท่าๆกับ อ่า ยาเหล่านั้น แต่ผล ผลข้างเคียงนี้น้อยกว่า แล้วก็มีความปลอดภัยเนี่ยสูงกว่า
อา โอ้โฮ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเถาวัลย์เปรียงเนี่ยเป็นอาหาร
นี่
เป็นชาบำรุงร่างกาย ชาสำหรับ อ่า วัยทอง ชาสำหรับคนที่เป็นสิวเป็นฝ้า
ค่ะ
ในผู้ชายก็สำหรับ อ่า ต่อมลูกหมากโตแล้วก็
อือฮึ
อ่า กับคนที่มีอาการปัสสาวะขัดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คนที่มีปัญหาเรื่องน้ำเหลืองนะคะ น้ำเหลืองก็อาจจะมีอาการตกขาวนะคะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นสมัยก่อนเวลาตกขาวเนี่ยเขาให้ต้มเถาวัลย์เปรียงกิน
ค่ะ
นะคะ เยี่ยวหยัดก็คือ อ่า ติดเชื้อทางปัสสาวะก็ต้มกินบางที ยู ที ไอ เนี่ยดื่มน้ำเยอะๆเนี่ยบางทีเขาก็หายเอง
อือฮึ
นะคะเพราะฉะนั้นเถาวัลย์เปรียงเนี่ยจึงเป็น อ่า สมุนไพรที่ เอ่อ ที่คนไทยเนี่ยรู้จักใช้กันมานานนะคะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็มีการศึกษาวิจัยในเรื่องความปลอดภัยและประสิทธิภาพ
อืม ค่ะโอ้โฮ
ค่ะ
สรรพคุณเยอะมากเลยนะคะ แล้วทุกวันนี้ก็คือมีเป็นแคปซูลแบบนี้แล้วด้วย ก็ทำให้เรา
ค่ะมีเป็นแคปซูลมีเป็นชานะคะ
ทานได้ง่ายขึ้น ค่ะ แล้วแบบนี้นะคะ สรรพคุณมากมายขนาดนี้ ถ้าหากว่าเราอยากจะไปหาเถาวัลย์เปรียงเนี่ยมาต้มกินเองบ้าง หรือว่าเอามาใช้ในการรักษาโรคทั่ว ๆ ไปบ้างเนี่ย หาได้ง่ายไหมคะในบ้านเรา?
อ่า จริงๆร้านขายยาแผนโบราณ ร้านขายยาไทยที่มีสมุนไพรอยู่เนี่ย
ค่ะ
ไม่มีร้านไหนที่ไม่มีเถาวัลย์เปรียง
อ๋อมีทุกร้านเลย
สามารถไป หาซื้อแล้วเราอาจจะมาคั่วไฟเก็บไว้กินไว้ต้มกินนะคะ
ค่ะ
อ่า หรือมา อ่า บดเป็นผงทำเป็นชากินเองก็ได้ค่ะ
อือฮึ อืม ค่ะ แล้วในส่วนใบของเขาตรงเนี้ยค่ะ ใช้ประโยชน์อะไรได้ไหมคะ?
อ่า ก็มีบ้างที่เขากินยอดอ่อนนะคะ
อ๋อ
อ่า แต่ว่าก็ไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่
ค่ะ อย่างที่อาจารย์บอกไปตอนแรกว่าเถาวัลย์เปรียง ก็คือจะเป็นไม้เลื้อยไปตามไม้ที่เป็นต้นใหญ่ใช่ไหมคะจริง
ใช่ค่ะ
ๆแล้วฟังดูก็คือเหมือนเป็นกาฝากชนิดหนึ่งเนาะ แต่ว่า
คือ คือไม่ใช่กาฝาก คือเป็นไม้อิงอาศัย คือเป็นไม้แบบ
อา
คือเถาวัลย์เนี่ย อ่า ก็จะมี
ค่ะ
คือเขาก็มีหน้าที่ของเขาคือเป็นยาเนาะแต่ในป่าเนี่ย
ค่ะ
ถ้าไม่มีเถาวัลย์เนี่ย พืชต้นเล็กๆเนี่ย ไม่ ไม่ได้รับแดด
อือฮึ
ในในบทบาทของธรรมชาติเนี่ย ไม้เถาเนี่ยก็จะพันใบไม้อื่นๆให้แดดส่องถึงพื้น
อือฮึค่ะ
เขาก็มีหน้าที่ของเขาอะค่ะ
อ้อ แต่เรียกได้ว่ามีสรรพคุณมากมายเลยนะคะคุณผู้ชม ฟังแบบนี้แล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าปวดเมื่อยขึ้นมาเมื่อไหร่ต้องนึกถึงเถาวัลย์เปรียงเลยด้วย แล้วตอนนี้คือมีเป็นทั้งแคปซูลแล้วก็เป็นทั้งชา อันนี้คือดื่มได้เรื่อย
ค่ะ
ๆ เลยไหมคะ ถ้าเกิดว่าเป็นชาเถาวัลย์เปรียง?
ค่ะก็คือถือว่าเป็นสมุนไพรที่มีความปลอดภัยสูง
ค่ะ
สูงมากตัวหนึ่งอะค่ะ เราสามารถดื่มได้หลายๆซองนะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ มีข้อควรระวังบ้างไหมคะ?
อ่า ตัวนี้เนี่ยก็ยังไม่มีข้อควรระวังค่ะ
อา
แต่อย่างที่บอกนะคะว่าเราไม่ควรกินไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย อะไรที่มันสูงเกิน เกินไปในเวลานานๆนี่ก็ไม่ควรอยู่แล้วอะค่ะ
อืม ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะได้รู้จักกับเถาวัลย์เปรียง เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ถ้าหากว่าเกิดอาการปวดเมื่อยขึ้นมาเมื่อไหร่ ต้องนึกถึงเจ้าตัวนี้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์มาก ๆ เลยนะคะ ที่มาร่วมให้ข้อมูลดี ๆ กับเราค่ะ ขอบคุณด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะภูมิปัญญาไทยนะคะในเรื่องของสมุนไพรบรรพบุรุษของเราได้สั่งสมมาอย่างยาวนานค่ะก็หวังว่าจะให้ลูกหลานอย่างเราเนี่ยแหละค่ะช่วยกันสืบทอดต่อไปนะคะและสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการสมุนไพรน่ารู้แล้วนะคะต้องขอขอบคุณอภัยภูเบศรเดย์สปาด้วยค่ะสำหรับสถานที่ถ่ายทำสวยๆวันนี้ทั้งพระและอาจารย์ต้อมขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ